สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ จะมาไขข้อข้องใจสักหน่อยนะครับ ซึ่งก็ท่านผู้ชมเพื่อนๆหลายคนนะครับ ซึ่ง โดยเฉพาะคนที่ว่ายังไม่เคยปลูกอ้อยนะครับ มือใหม่ ที่อยากจะปลูกอ้อย แต่ยังไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์นะครับ พอดีผมก็ได้ดูในเพจใน อะไรหลายๆเพจนะครับ หลายๆเพจ ซึ่งก็ หลายๆคนก็ ยังมีความเข้าใจผิดอยู่นะครับ เกี่ยวกับอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์มีอะไรต่างๆ ที่ว่าคอมเมนต์ไป ว่าอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ คือจริงๆแล้วอ้อยสายน้ำผึ้ง ผมบอกไปหลายคลิปแล้วว่ามันจะอยู่ คล้ายๆกันกับอ้อยอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับ ซึ่งผมก็ดูใน ของบางท่านบางเจ้าเนี่ย คือมันเป็นอ้อยอื่นนะครับ อ้อยเมลิชาร์ดมั่งอ้อยแดงน้ำผึ้งมั่งหรือว่า อ้อยอะไร หลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่ว่าคล้ายๆกันกับสายน้ำผึ้งคือแบบอยู่ดำๆม่วงๆนะครับ ทีนี้ก็เลยหลายคนเข้าใจว่าเป็นสายน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ บอกว่าสายน้ำผึ้ง ไม่ดีคั้นออกมาแล้วน้ำดำ น้ำคล้ำน้ำเปลี่ยนสีอะไรแบบนี้นะครับ ก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะครับ ทีนี้ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องก็เลยเวลาฟังแบบนี้ก็ ไปเข้าใจเป็นแบบนั้นด้วยว่าอ้อยสายน้ำผึ้งใต้ มันเปลี่ยนสีมันสีคล้ำอะไรแบบนี้ครับ ผมก็ทำคลิปไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ก็คนที่ติดตามดูก็เข้าใจกัน แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามหรือว่าไม่ค่อยได้ดูก็ ไม่รู้ก็ยังเข้าใจว่าอ้อยสายน้ำผึ้งไม่น่าปลูก แล้วก็สีไม่สวย นี่นะครับคือสายน้ำผึ้งของแท้นะครับ คั้นออกมาไอเนี่ยผมก็เพิ่งคั้นเมื่อกี้ คือถ้าคั้นออกมาสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะดูชัดหรือเปล่า นะครับก็คือเขาจะออกเขียวอมเหลืองนะครับสำหรับไอ้อ้อยสายน้ำผึ้งใต้นะครับ แล้วก็ไม่มีเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าเปลี่ยนสีเนี่ยสีคล้ำ สีออกกาแฟอะไรต่างๆ คือไม่ใช่สายน้ำผึ้งใต้นะครับ อันนี้บอกให้เข้าใจ กันนะครับ เพราะว่าผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วก็พยายามอธิบายนะครับ นี่คือน้ำของสายน้ำผึ้งนะครับ อาจจะหนวกหูเสียงรถหน่อยนะครับ พอดีอยู่หน้าถนนขายน้ำอ้อยอยู่ นะครับ ส่วนนี้คือลำต้นนะครับ ลำต้นของสายน้ำผึ้ง อันนี้ผมปลูกใส่กระถางไว้นะครับ ไว้โชว์ข้างร้านนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้โชว์เอามาผูกไว้เพราะว่าลมมันแรง นะครับ นี่คืออ้อยสายน้ำผึ้ง นะครับ บางท่านบางคนก็ เห็นรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันนะครับกับสายน้ำผึ้งก็คิดว่าเป็นสายน้ำผึ้งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ถ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยก็คือ นะครับก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับแต่อาจจะดูไม่ชัดนะครับเพราะว่าพอดีแดดมันส่องด้วย แดดส่องด้วย นะครับ แล้วก็โน่น รูปร่างลักษณะใบนะครับ คือใบเขาจะเล็กนะครับใบเขาจะเล็กแบบนี้นะครับถ้าใบใหญ่ๆไม่ใช่สายน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยสายน้ำผึ้งเนี่ยใบเขาจะเล็ก นะครับแล้วก็ไปหยิกอที่ปลายใบนะครับจะมีหนวด ใกล้ๆหนวดฤาษีนะครับ นั่นน่ะปลายใบสังเกตดูที่ปลายใบนะครับ เนี่ยครับ ที่ปลายใบของสายน้ำผึ้งมันจะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าปลายใบไม่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใบใหญ่ก็คือไม่ใช่สายน้ำผึ้งนะครับให้ ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับเข้าใจกันตามนี้ด้วย นะครับก็บางทีเราพูดไปโดยที่เราไม่รู้จักสายพันธุ์ที่แท้จริงแล้วไปบอกว่า สายพันธุ์โน้นไม่ดีสายพันธุ์นี้ไม่ดี นะครับคือมันไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมก็เลยอธิบายให้ได้ฟังกันนะครับ ต้นสายน้ำผึ้งเป็นแบบนี้ แล้วก็ใบก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนน้ำ นะครับน้ำก็เป็นแบบนี้ นะครับนี่น้ำเป็นแบบนี้คือ เขียวอมเหลืองนะครับสายน้ำผึ้งของแท้นะครับ เข้าใจกันด้วย นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ